รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม้จะใช้เวลาเตรียมงานจนกระทั่งบอกบุญกระจายข่าวไปยังแฟนคลับและเหล่าศิลปินดาราในค่าย Exact ร่วม 3 เดือน จนรวบรวมเงินทำบุญกันครบถ้วนนะคะ แต่ก็ยังไม่เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เพราะเหล่าเดอะสตาร์เขาอาสาเป็นตัวแทนร่วมเส้นทางสายบุญ ออกเดินทางนำเงินไปถวายวัดด้วยตนเองอีกด้วยละค่ะ
เห็นไหมลูกเห็นไหมมีใครมาบ้างเอ่ย เราจัดที่นั่งให้แล้วนะคะ เยอะแยะมากมาย นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการตามติดชีวิตดาวแบบเป็นทางการนะฮะ หลังจากเมื่อกี้เราลงมาจากรถบัสนะครับ แล้วก็มีการต้อนรับจากชาวนาโพที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ให้พวกเรานะฮะทุกคนโอ้โหประทับใจมากๆครับ ทั้งทีมงานแล้วก็เราสตาร์ที่มากับเราทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นสตาร์อาสาครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่มีชื่อตอนว่าเส้นทางสายบุญนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมีการนำผ้าป่านะครับสตาร์สามัคคีมาทอดถวายที่นี่ครับที่วัดป่านาโพจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งต้องขอบอกเลยครับว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลยฮะมากันมากมายมากๆทั้งพี่บี้สุกฤษฎิ์โอ้โหพี่ป้องณวัฒน์โอ้โหพี่นุ่นวรนุชโอ้โหแล้วก็ใครรายใหญ่มากมายนะฮะที่เราพูดถึงเมื่อกี้ไม่ได้มาครับ แต่ว่าที่มาครับมีเด็กกว่านั้นอยู่นี่เลย ตามมาเลยครับ แก๊งสี่โพธิ์ดำครับ กัน แก้ม โดม ตั้ม โอ้โห เท่านั้นไม่พอครับ ยังมีน้องๆเดอะสตาร์9นะครับ อย่างอ้น ดี และก็แบมบี้ <laughs> มีผมด้วย ครับผมแล้วนอกจากนั้นก็มีเหล่าพิธีกรนะครับฝีปากกล้าอย่างพี่หนอนะฮะพี่เพียรพี่แมนจากทางช่อง Act Channel มาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยครับ
ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจ แต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้
บอกเลยว่าวันนี้นะครับชาวบุรีรัมย์ให้การต้อนรับอย่างดีมากๆครับเดินเข้ามานี่บอกเลยว่าผมประทับใจมากๆเพราะว่าเป็นการเปิดด้วยการรำครับผมสนุกสนานมาก
ใช่เลย
บอกเลยว่าวันนี้เห็น ลูกครึ่งอย่างน้องดีรำเซิงครับผม
ใช่เลยไม่เคยได้สัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนเป็นครั้งแรกเลยประทับใจมากๆค่ะ
สนุกมากๆ
เป็นไงบ้าง
ฝั่งนี้เป็นไงฝั่งนี้เป็นไง
ตอนแรกๆครับนึกว่าลงมาแล้วจะเงียบๆกันไม่ใช่เลยครับลงมานี่แบบจัดเต็มกันทุกคนนะฮะเหมือนอยู่ในงานวัดเหมือนอยู่บ้านเราเลยนะฮะสนุกมากครับ
เย้มาถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะคะ ชาวบุรีรัมย์มารับ โอ้เกินคาดจริงๆเพราะว่าไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
ใช่ครับสนุกสนานมากเลยนะเป็นกันเองมากๆเลยครับ
ได้ข่าวว่ามีคนแบบมาทักแมนด้วย
ใช่โอ้โหดีใจมากเลยฮะบอกว่าเชียร์ป้าเชียร์หนูอยู่นะลูก
เชียร์ยังไง
เพราะว่าเป็นเดอะสตาร์เป็นเดอะสตาร์
แต่ว่า
ไม่ใช่
จำผิดคน
โอ้แต่แบบต้อนรับอบอุ่นมากเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนแบบดูบรรยากาศได้เลยนะคะ คุณป้า รำตลอดเลย สนุกสนานมาก
แต่ละคนนี่วัยรุ่นมากๆ สุดยอดไม่มีใครยอมนั่งเลย ทุกคนบังคับให้ลุกแล้วก็รำตลอด
เป็นบรรยากาศที่ครึกครื้นมากนะครับ แล้วก็อบอุ่นมากๆจริงๆคือทุกคนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มาร่วมกันต้อนรับนะครับ แล้วก็ถือเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผมมาเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้เจอแล้วก็ประทับใจมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
ร้อนนะโดมแต่ทุกคนเต็มที่มากเลยนะฮะเหมือนว่าแสงแดดไม่ร้อนเลย
สนุกมาก
สนุกมากครับลืมร้อนเลยใช่ไหมตอนนี้
จริง
ดูจากเสียงข้างนอกเนี่ยฮะถึงแม้คนจะแบบเยอะมากแล้วก็แบบโอ้โหทุกคนสู้กับแสงแดดมากนะฮะสนุกมากจริงครับ
ซึ่งตอนนี้เสร็จสิ้นพิธีการต้อนรับแล้วฮะก็ได้ผ้าขาวม้ามาเป็นที่ระลึกกันทุกคน แต่ว่าตอนนี้กำลังทานข้าวกันแล้ว แล้วผมบอกว่าผมขอมาถ่ายรายการก่อน ไม่มีใครรอผมเลย ดูดิครับ ไปดูกันเลยว่า โดยเฉพาะโดมเนี่ย ผมว่ากินไป2จานแล้ว รู้สึกไงบ้างครับที่กินกันโดยไม่รอพี่แคนนะฮะ
อร่อยมากครับ
ดีมากครับแล้วก็จะไม่เหลือพี่แคนกินด้วยครับ
ครบเครื่องมากอะไม่พี่แคน
กะไม่รอพี่แคนแล้วครับ
ชื่นใจนะรายการเราทำเพื่อพวกคุณออกสื่อนะฮะดูเป็นคนดีมาทำบุญที่นี่ กินไม่รอ
เดี๋ยวพี่แคนจะไปสัมภาษณ์ทุกโต๊ะก่อนใช่ไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมากินก็ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
เหลือจานนึงให้เหลือจานนึงให้
เหลือผักไว้ให้ตั้มน้องรัก
เหลือน้ำปลาไว้ให้เนี่ย
โอ้โหแบมบี้น้องรักโดมเหลืออะไรพี่แคนครับ น้ำปลาพริกเมนูอาหารผมขอบอกเลยว่า อันนี้ครับ อะไร ต้ม
ถาม
อะไรนะฮะ
ของบ้าน
ต้มยำไก่บ้านนะฮะ
ต้มยำไก่ chicken home ต้มยำไก่ chicken home
ตอนแรกผมว่ากะจะสัมภาษณ์ก่อนครับแต่ว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวผมกินก่อนแล้วค่อยสัมภาษณ์ทีหลังเพราะว่าน้องๆที่รักของผมเนี่ยเหลือให้แต่ผักน้ำปลาพริก ประทับใจมากเมื่อกี้เก้าอี้ผมกลายเป็นที่วางน้ำไปแล้วผมคงต้องนั่งแล้วนะฮะทานก่อนดีกว่าครับ
งานจริงอะเขาต้องทุ่มเทให้งาน
ทุ่มเทให้งาน
ต้องทุ่มเทให้งาน เรื่องกินอย่างเงี้ย
จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่รกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา
ตอนนี้ครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้ทานเยอะมากนะครับ
อร่อยด้วย
อิ่มมากตอนนี้ครับมีกิจกรรมหนึ่งที่เราสี่คนมานะฮะในนามของรายการตามติดชีวิตดาวนะครับตอนนี้เนี่ยสตาร์อาสามาครั้งนี้มีเสื้อมามอบให้ด้วย
ถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้นะคะ จะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยแต่ว่าก่อนที่จะมีมินิคอนเสิร์ตแล้วก็แวบมาหาน้องๆก่อนแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้แอบสังเกตอยู่บนรถตู้ เยอะมากๆ
ประมาณ200กว่าคนได้ แล้วเราก็มีมาแจกให้ครบทุกคนด้วยครับ
ใช่เยอะกว่านั้นด้วย
สตาร์อาสา
ถูกต้อง
ใช่ครับซึ่งอันนี้ก็มอบให้กับน้องๆนะฮะที่โรงเรียนชุมชนบ้านนาโพ
ใช่แล้วค่ะ
จังหวัดบุรีรัมย์โอ้ตอนนี้
เขารอเราแล้วแหละ
รอแล้วครับแต่ว่าเราก็กำลังจัดเตรียมสถานที่กันอยู่ฮะน้องๆที่เขาไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนแบบมีแต่ชุดสีขาวนะ
เป็นลายผ้าขาวม้า
ใช่ครับผม
มาทำ
แล้วก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ละคนลายเขาก็จะไม่เหมือนกัน
ดีนะ
ใช่เหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ของชาวบุรีรัมย์ที่นี่นะครับ
ถูกต้อง
นี่ก็ได้มาหนึ่งครับพันอยู่นะ
เดี๋ยวเอาไปทำเป็นเสื้อนะฮะเดี๋ยวเอาไปทำเป็นเสื้อ
เอาไปตัด
จะพอไหม
เป็นแฟชั่นใหม่ที่นี่ให้กลมกลืนกลมกลืนครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในเลยดีกว่า
ไป
ไม่เคยดูช่อง Act Channel บ้างครับ ดูรายการอะไรบ้างเคยจำได้บ้าง
อะไรของตัวแทนตอบ
ขอตัวแทนตอบเลย
ดูช่อง Act Channel รายการอะไรบ้างคะรายการอะไรคะ
รายการอะไรครับ
ตามติดชีวิตดาว
ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา
คงมันคือเศร้าจะเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเจอกันมาจะหากมันใกล้ๆทำยังไงระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคนเหงาทำฉันใจเขาให้ทำยังไง คนมันก็เศร้าเธอเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเธอกันมาจะหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ไปนะเธอ
โอ้ baby มองทางโน้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ
คุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะตอนนี้เวลาประมาณ 5:55 ใกล้จะ6โมงแล้วครับใกล้เริ่มงานแล้วฮะแล้วก็ตอนนี้อยู่บริเวณตลาดสดนะครับเทศบาลนาโพนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่เห็นรอบๆนี้นะครับคือเขามายืนต้อนรับครับพวกเราเหล่าเดอะสตาร์แล้วก็ทีมงานของทาง Acts Channel นะครับในงานวันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายครับด้านข้างซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นซุ้มอาหารอีสานอีสานแท้ๆครับซึ่งวันนี้ทำมารับรองพวกเรานะครับได้กินกันทุกคนแล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยที่จริงที่ด้านในว่างอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมาต่อแถวเพื่อที่จะต้อนรับพวกเราเหล่าเดอะสตาร์นะครับแล้วก็วันนี้ด้านในมีทั้งมินิคอนเสิร์ตแล้วก็กิจกรรมมากมายของทางช่อง Acts Channel แต่ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับเข้ามา มาถึงตอนแรกครับ
ตอนนี้ผมได้ ข้าวต้มมัดครับอย่างแรก
เมื่อกี้ไปมาด้วยกันแล้วต้มมัดที่นี่เป็นไงบ้างลองชิมก่อนเลย หุยโดมกินไม่สะใจอ่ะไม่ต้องเกรงใจกล้องโดม
อันนี้เป็น
อะไรนะครับ
ผ้าคลุมไหล่
ผ้าคลุมไหล่
ครับ
อ๋อเป็นผ้าทอด้วย
นี่เป็นนางแบบไม่ได้เลย
อธิบายเลยครับอันนี้นี่คือแบบประวัติอะไรยังไงบ้าง
เป็นผ้าลูกแก้วเป็นผ้าสบายลายลูกแก้วผ้าคลุมไหล่ค่ะ
ครับผม
อันนี้น้ำอะไรครับ
อันนี้ดอกอัญชันค่ะ
น้ำดอกอัญชัน
อันนี้ฝางแดง
อะไรนะครับ
ฝางแดง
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 อันนี้
มะตูมค่ะ
ฝาง
ตูม
อันนี้เราเคยรู้จักเนาะน้ำอัญชันกับมะตูมเนี่ยแต่ว่าฝางแดงครับคุณผู้ชม ฝางแดงเป็นยังไงรู้จักฝางแดงไหม
ฝางแดงครับ
ฝางแดงอ่ะ
คืออะไร
ไม่รู้ครับฝางแดงคือมันคือผลไม้หรือว่า
ไม่ค่ะมันเป็นไม้ชนิดหนึ่งค่ะ
ครับ
หวานไหมคะ
มันไม่หวานไม่มีรสชาติค่ะแต่มันจะมีสีแดง
เคยกินน้ำฝางแดงไหมครับ
ไม่เคยครับน้ำอะไรนะ
ฝางแดง
น้ำฝางแดง
ฝางแดงฮะ
ทำจากอะไรครับ
ทำจากฝางแดง
ฝางแดงคืออะไรครับ
ต้นฝางค่ะ
ต้นฝาง
ต้นฝาง
มีที่บุรีรัมย์
แก้ช้ำในค่ะ
แก้ช้ำในค่ะ
แก้ช้ำในนี่ผมเลย ผมนี่เป็นคนช้ำรักครับผม ต้องกินบ่อยๆเลย
Gun NapatFanClub ครับคุณผู้ชม
มาถึงอีสานเราต้องไม่พลาดส้มตำนะคะ
เนี่ยแม่ชอบคนนี้
อร่อยมาก เดี๋ยวชิมให้ดู
ชิม
เห็นแต่ในโทรทัศน์
มีทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มทั้งเผ็ด อร่อยมากค่ะปลาร้าสุดยอด
โอเค
ถ้าทีวี รับรสได้รับกลิ่นได้นี่ หิวตามหนูแน่นอนชัวร์เลยแต่หนูทานเผื่อนะคะ
แบบเคยกินแต่อาหารอีสานที่กรุงเทพใช่ไหมคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มากินหนึ่งที่เลย original ดั้งเดิม สุดยอดจริง ไม่เคยเห็นอะไรที่แซ่บขนาดนี้มาก่อนไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกส้มตำผัดหมี่ไก่ทอดแม้แต่ไก่ทอดยังอร่อย จริงๆค่ะต้องลอง
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาครับ
เอาตัวนี้ด้วยค่ะจิ้มตรงกลางตัวนี้ด้วยค่ะ
จิ้มตรงกลาง
พร้อมกันใช่ใช่ประมาณนั้น
มาท่าเอียงแล้วท่าเอียงแล้ว
เอาพริกกลับเลย
เอาละกลับเลย เอาสุดยอดครับมีสองสีด้วยด้านหนึ่งดำด้านหนึ่งขาว
เราชอบกินกรอบ
กรอบ
มันไหม้อย่างนั้นน่ะ
ไหนตั้มเล่าประวัติไหนดิทำไมหน้าตั้มอย่างงี้
ที่หน้าผมเป็นอย่างนี้เพราะน้ำมันกระเด็นใส่ครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับผม
เชื่ออยู่เชื่ออยู่เชื่ออยู่
ดูครับคุณจะเห็นคุณจะรู้เลยว่าของตั้มอันไหนส่องลงมาครับส่องลงมาครับเขียวเขียวคุณคุณนี่คุณเขียวเข้มเข้มเข้ม
ผมชอบกินกรอบ
อ้าว
ต้องเข้าใจใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อันนี้เรื่องของฝักบัวนะฮะแล้วก็ตอนนี้ตั้มกลายเป็นพ่อค้าไปแล้วครับ
เลขเข้ามาครับเลขเข้ามาครับผม
อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ
เอาน้ำตันใจค่ะ
อันเดียว5 บาท2 อันฟรีครับ
ขายไงวะเขาไม่ได้ขายกินได้เลย
ตอนแรกผมชวนตั้มมาช่วยทำแต่เที่ยวที่ผมจำได้ตั้งแต่ผมเข้าไปผมยังไม่ได้ทำเลยครับตั้มแย่งผมทำหมดเลยอันนี้เรื่องจริง จริงๆครับไม่หยุดด้วยทำไม่หยุดด้วยดูดิตั้งใจมาก แล้วบอกว่าชอบตอนนี้ครับเราเจอเดอะสตาร์อยู่คู่หนึ่งฮะซึ่งเขาเป็นคู่แรกที่ต้องขึ้นโชว์ดูครับเขาทำอะไรกันอยู่
สวัสดีค่ะน้องณัฐวัฒน์จาก Acts Channel ค่ะ
โอเค
คุณสองคนเปิดมาใหญ่ขนาดนี้แล้วคนสุดท้ายจะรอดไหมเนี่ย
เอาล่ะถามหน่อยได้ข่าวเป็นคู่แรกที่ต้องขึ้นบนเวทีแห่งนี้
ตื่นเต้นมาก
เมื่อกี้ซ้อมทำอะไรกันอยู่
ซ้อมเต้นเพลงภูมิแพ้กรุงเทพครับซึ่งจริงเรื่องเต้นเราไม่ค่อยกังวลนะครับ
กังวลเรื่องเนื้อ
ไม่แล้วทำไมถึงอยากร้องเพลงนี้ที่เนี่ย
ใครอยาก นี่เขาให้เราร้อง
ไม่ใช่จริงๆแล้วอยากจะให้ปรับบรรยากาศเพราะว่ามันเป็นเพลงแรกแล้วก็เรามากันถึงไกลจากกรุงเทพเรารู้สึกว่าเรา จริงๆนะอยากมาหาอากาศอยากมาหาสภาพอากาศสภาพคนจิตใจดีๆแบบนี้มานานแล้ว
พี่แก้มมาตื่นเต้นไหมเห็นแบบคนชาวบุรีรัมย์ชาวนาโพมารอรับแล้วเขาแบบอยากจะดูเรามาก
ใช่จะขอบคุณมากๆเป็นครั้งแรกนะที่พี่ได้มาแบบนี้กับ Acts Channel
ครับผม
ปกติก็จะเป็นแบบว่าไปคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามาแบบมาอย่างเงี้ยแล้วมีได้มาทำบุญด้วยเพราะฉะนั้นก็รู้สึกดีใจมาก
คิดว่าน่าจะพอเวลาได้เห็นซ้อมเต้นอยู่เมื่อกี้ยังไงเดี๋ยวปล่อยให้สองคน
ใช่เพราะว่าพูดยิ้มมากไม่ได้ข้าวติดฟันอยู่เลย
ไป
ทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายพี่ก็จะยอมให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษาการใจให้ดีทั้งสองทาง
และผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
ผู้หญิงเหล่านั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
ก็สัญญากรรมหรอกนะอย่าไปสนใจ
จริง
ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน
อีก2เพลงจะถึงแล้วครับผมถึงคิวคุณแล้วครับเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมครับ
โอ้อยากขึ้นแต่เพลงแรกแล้ว
จริงเหรอ
เป็นความรู้สึกที่ไม่ตื่นเต้นเลยครับเพราะว่าเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าแฟนๆเขามารอดูเราและเราอยากจะมอบความสุขที่เราอยากจะให้เขาเนี่ยอย่างเต็มที่จริงๆวันนี้
เอาเพลงอะไรมาร้องบ้างครับผม
วันนี้มีเพลงใหม่ครับมีเพลงครึ่งใจด้วยแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ที่เป็นประกอบละครด้วย
เต้นกันกระจาย
เพลงประกอบละครบ้านคุณเลยครับผมเป็นเพลงช้าครับเพลงช้าชื่อเพลงว่าอยู่เพื่อรักนะครับผมก็เป็นเพลงที่มาฝากแฟนๆในวันนี้กัน
วันนี้ได้ข่าวแฟนละครเยอะเหมือนกัน
ใช่
เขาบอกรออยู่อยากดู
เรื่อง
เจ้าพายุ ไม่ธรรมดา
ไม่พูดช่องอื่น
ละครช่องนี้เขาดีจริงๆพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้ววันนี้รู้สึกแบบว่าอิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจไหม
ยังนะ
ยังอีกเหรอ
พรุ่งนี้ทำบุญไง
อ๋อพรุ่งนี้ถึงแห่
พรุ่งนี้ถึงแห่นะครับผมก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับใครที่ วันนี้มาดูคอนเสิร์ตแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้ามาทำบุญด้วยกันรับรองว่าอิ่มบุญกันแน่นอน
ดีครับผมดีครับขอบคุณพี่กันมากครับผม
อยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอร่วมกันในกับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป ขอไปส่งไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้ เธอ
อ้นเป็นไงบ้างครับอ้น
ทางนี้เฮ้ย
ตกไฟอะอ้นมองไม่เห็นนะพี่
ไฟมาแล้ว
ครับ
จังหวะอะไรเลย
เป็นไงรู้สึกไงครับใกล้ถึงเวลาขึ้นเวทีแล้ว
ก็รู้สึกคล้ายๆพี่กันครับก็
โอเค
ยัง
รู้สึกคล้ายๆพี่
ก็ยังไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับก็คือเหมือนเราเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันเหมือนเราได้กลับบ้านอะไรอย่างนี้แล้วก็ เหมือนแบบทุกคนก็มารอความสุขจากเรานะครับแล้วก็พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนวันนี้เรามีเต้นด้วยนะตั้ม
เขาเรียกว่า feel บรรยากาศเหมือนบ้านเรา
ใช่แบบ country แต่จังหวัดนิดนึงสังเกตได้จากทางขับรถเข้ามาครับสองข้างทางมีทุ่งนาเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับผม
บรรยากาศดีมากๆครับ
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้ ชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
ตอนนี้ครับผมอยู่กับ เราเดอะสตาร์นะฮะหลังเวทีนะครับ
คือทำไมต้องหน้าจิกด้วยก็
เออไม่เข้าใจอ่ะ คุณเป็นอะไรครับ คุณเป็นอะไรครับ
ครับผม ผมเป็นตัวของตัวเองครับผม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถามเข้าเรื่องดีกว่าครับเราถามความรู้สึกก่อนดีกว่าครับ กำลังจะขึ้นเวทีแล้ว เป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกเลยวันนี้คนมาคับคั่งแล้วก็นอกจากผู้คนแล้วยังมี แมลงหลายล้านตัวมาต้อนรับเรา พูดเลยว่าดีแต่ตัวผมกับผู้พิการเนี่ยไม่ค่อยชอบแมลงเท่าไหร่พี่โดมจะชอบ
ทำไมครับ อะไรคือตัวอะไร
แล้วแต่จะคิดกันครับผม
จะเริ่มคิดอยากลองชักเริ่มจูบใจติดจะนักก่อนใครรักให้ดีต่อเอ้าเขาเป็นอย่างนี้เราจะมีทุกคนอยากที่ ไปใจ ไม่ยัง เวลาอย่าเอาฉันใจ ร้าย
เอาครับผมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะกลับมาสัมภาษณ์ใหม่ครับเพราะว่าผมกับอ้นถึงคิวขึ้นเวทีแล้วครับผม พร้อมไหมครับอ้นครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
การครับการขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
เต็มที่ครับขอให้ทุกคนนะครับผมขอให้พระคุ้มครองนะครับแล้วขอให้ แฟนทุกคนกรี๊ด
เนี่ยครับ
ให้พี่กันให้ได้ครึ่งหนึ่งของพี่กันก็พอ
เกือบจะพระเอกละโอเคครับลุยกันเลยครับ
อยากเป็นคนที่ถูก อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ ดังๆมาแค่อยากเป็นคนที่เธอรัก ฉันมาเข้าใจ ช่วยสบตาฉันและช่วยบอกว่าเธอจะรักกันได้ ว่าไง
เจอคนเนี้ยเป็นเลย ต้องรักอยู่ไหม อยากอวดทุกคน ว่าเป็นเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงนี้มองตา มีเธอทุกเวลา มีลาจริงก็ไม่น่าเธอไม่น่าจะคนเดียวไม่ต้องการใคร
รอตรงนี้รออยู่
<laughs>
ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา
และนี่ก็เป็นเพียงภาพบรรยากาศวันแรกของโครงการสตาร์อาสาตอนเส้นทางสายบุญเท่านั้นนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้มาตามติดกันต่อกับการทอดผ้าป่าสตาร์สามัคคีของเหล่าเดอะสตาร์ค่ะ บรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนห้ามพลาดเด็ดขาดเลยละค่ะ